โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาแจ้งรับเครดิตทดลองนะครับการใช้งาน เอ ไอ นะครับซึ่งให้เรา add ไลน์คนนี้ไปนะครับเพื่อที่จะขอรับเครดิตทดลองนะครับก็พอเรา add ไปปุ๊บมันก็จะมีข้อความนะครับแจ้งชื่อ ของพนักงานนะครับก็ ก็พูดไปเลยว่าติดต่อขอรับเครดิตทดลองอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเราว่าพี่ได้เข้ามาใช้แพลตฟอร์มกลยุทธ์ เอ ไอ ที่ผ่านการแนะนำของเพื่อนคนไหนหรอคะอ่าก็บอกเข้าไปเลยครับว่ารหัสเพื่อนของฉันอันเนี้ยให้คุณส่งรหัสเพื่อน ที่คุณสมัครต่อนะครับไปให้เขาเลยถ้าคุณไม่มีรหัสเชิญอันเนี้ยคุณจะไม่ได้รับอ่าเครดิตทดลองนะครับ ก็ อ่าเขาจะถามว่าสมัครบัญชีเรียบร้อยหรือยังนะครับคุณก็บอกไปเลยว่าสมัครเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเขาก็จะแจ้งมาว่าอ่าน้องจะช่วย พี่สมัครเงินทดลองห้าสิบดอลลาร์เป็นระยะเวลาสองวันนะครับเขาให้เราแจ้งชื่ออายุเบอร์โทรศัพท์อาชีพแล้วก็อีเมลอีเมลจะต้องเป็นอีเมลที่เราสมัครเท่านั้นนะครับเพราะเขาจะเช็คว่าเราสมัครจริงหรือเปล่านะครับก็บอกไปเลยครับว่าเราชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เบอร์โทรอ่าเป็นอาชีพอะไรก็กรอกลงไปแล้วก็อีเมลนะครับกรอกไปเลยนะครับพอส่งไปแล้วเขาก็บอกว่าได้เลยค่ะรอสักครู่กำลังดำเนินการสมัครเงินทดลองให้นะครับเราก็รอสักครู่ นะครับไม่เกินสิบนาทีนะครับทุกคน แล้วก็เขาก็จะแจ้งมาว่าน้องได้ช่วยพี่สมัครเงินทดลองให้เรียบร้อยแล้วพอเงินเข้าบัญชีรบกวนบอกน้องด้วยนะคะอ่าบอกแล้วก็คือให้เราเข้าไปแคปหน้าจอว่าเออเราได้รับแล้วนะ ห้าสิบดอลลาร์เนี่ยอืมแล้วก็เข้าแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้น้องจะสอนพี่ วิธีการเปิดใช้กลยุทธ์อย่างแท้จริงนะครับเขาก็จะสอนเราขั้นตอนนี้คือคุณทำตามเลยเนี่ยต้องต้องทำตามเขาเท่านั้นนะอันนี้ต้องทำตามเขาว่าเขาให้กดอะไรคุณก็กดตามกดเสร็จปุ๊บแคปหน้าจอไม่ต้องรอให้เขาถามว่าให้เขาแคปหน้าจออ่าให้ให้ให้คุณแคปหน้าจอให้เขาคุณกดปุ๊บแคปหน้าจอให้เขาปั๊บเขาก็จะชี้บอกเราเลยว่าคุณต้องกดอะไรต่ออะไรต่อนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับก็ อาจจะได้รับประมาณแบบนี้เลยเรียบร้อยแล้วก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เลย รายได้ของเราจะเข้ามาในประมาณ สองถึงหก ชั่วโมงนะ อันเนี้ยก็คือปล่อยให้ เอ ไอ มันทำงานของมันเลยให้มันไปเทรดหรือให้มันไปทำอะไรให้มันไปซื้อขายให้มันไปสร้างกำไรให้มันเป็นสร้างรายได้ให้เราเนี่ยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาดูมาเช็คอะไรเลยเพราะว่า เอ ไอ ของเขาเน้น ให้เราสะดวกสบายโดยที่ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรมากมายประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนแค่นี้เองเมื่อครบสองวันนะครับเราได้กำไรเท่าไหร่เราค่อยมาถอนได้ไม่เท่ากันนะทุกคนเพราะมันไม่ใช่ตัวการันตีว่าได้เท่าได้เงินเท่านั้นเท่านี้นะครับบริษัทเขาไม่ได้การันตีว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตลาดว่าตลาดที่เขาให้เราเลือกเนี่ยเหรียญที่เขาให้เราเลือกเนี่ย มันจะ มีความผันผวนมากน้อยแค่ไหนได้ไม่เท่ากันอันนี้ต้องต้องยอมรับว่าได้ไม่เท่ากันนะบางคนได้เยอะได้น้อยแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสด้วยนี่นะครับก็คือการรับเครดิตทดลองแต่รายได้ที่เราได้จากเงินทดลองเอาไปเล่นเนี่ยเราสามารถถอนได้ซึ่งผมทำคลิปถอนไปแล้วนะครับทุกคนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายเลย อ่ารับเครดิตเสร็จแล้วก็กดตามเขาก็รอ รอดูผลกำไรก็คือ ประมาณ สองถึงหก ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาสอนวิธีดูกำไรว่าจะไปดูตรงไหนดูยังไง อ่าดูตรงนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยอ่ะเข้ามาที่ F นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าการลงทุน เอ ไอ ครับทุกคนแล้วก็กดไปที่กลยุทธ์ของฉันอ่าตอนนี้เห็นไหมครับของผมเนี่ย ถ้ากรณีที่มันจะขึ้นตรงนี้เลยครับจำนวนเงินที่ลงทุนตรงนี้กำไรก็คือ เจ็ดจุดห้าแปด ดอลลาร์อ่ะถ้ามันครบนะครับ ถ้ามันครบ ตามจำนวนวันมันก็จะได้รับมาประมาณนี้แล้วแต่บางคนได้น้อยได้เยอะแล้วแต่นะครับอ่ะประมาณนี้เลย อ่ะตัวจำลองก็มีนะครับตัวจำลองตัวเนี้ยผมใช้ เอ่อก็คือมันเป็นการจำลองเงินอันนี้ไม่สามารถถอนได้นะกำไรที่ได้มาไม่สามารถถอนได้แต่ถ้าเป็นตัวที่เขาให้เครดิตเรามาเนี่ยเราสามารถถอนอ่ารายได้ได้นะครับประมาณนี้เลยทุกคนโอเคนะ